สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับ ทีมงานมงคลฟาร์มครับ ลุยงานหลายสิบไร่เลย ลงแพ็คคู่ครับ แคทสามหนึ่งสาม ดี สอง จี ซี ครับ แพ็คคู่เลย โอ้ ทีมงานนี้เล่นแต่แคทเลยครับ งานใหญ่งานใหญ่ รถเยอะมากครับ มาชมฝั่งทางนี้ครับ มงคลฟาร์ม โอ้ยืนยังสูงเลยอ่ะ ป๊าด อีกคันยืนด้านล่างครับ มีแต่รถสีแดงนะทีมงานมงคลฟาร์มเนี่ยรถดำครับ เนี่ย นี่ก็แดงครับสามคันนี้ก็แดง คันนี้ก็แดงครับ โอ้แสดงว่าถูกชะตากับสีแดง ดีนะรถขุดไม่สีแดงด้วยเนี่ย ทีมงานสีแดงครับ โอ้ยืนอย่างสูงเลย โอ้พลังแคทพลังแคท ดินดินแข็งนะเนี่ย ถ้าฟันไม่คมนี่ ก็ขุดเข้าอยู่นะแต่ก็กำลังรถจะโหลดหน่อย ฝั่งนี้เต็มแล้วครับ โอ้แบกไม่เยอะครับ แบกพอดี เอาตามกันไปครับ โอ้บุ้งกีหกฟันนะเนี่ย ผมนึกว่าแต่ห้าฟัน คันนี้สีอะไรสีดำบ่ มีดำอยู่คันหนึ่งครับโอ้ยไม่ใช่สีดำสีม่วงครับม่วงดำ ม่วงเข้ม มีสีสีม่วงอยู่คันหนึ่ง เอาเต็มเรียบร้อยครับลุย เดก้า มีแพ็คคู่มาหลายทีมอยู่ครับ ฝั่งนู้นของเสียภพก็ลงแพ็คคู่ของช่างยงก็แพ็คคู่ครับ เสียคริสก็มาแพ็คคู่ โอ้โห มีแต่ทีมงานมาเป็นคู่ครับ ไป ลุย ให้ชมมุมสูงครับด้านล่างไม่มีที่ยืนถ่ายเลย พื้นที่แคบแล้วครับ ถ้าฝนไม่ตกอาทิตย์หนึ่งน่าจะเสร็จนะ เฉพาะตรงนี้เนี่ย น่าจะเสร็จ ลุย อ่ะชมอีกรอบครับ อ่ะถอยมาเลยลูกพี่ โอ้มีน้ำเงินมีอยู่คันหนึ่งครับ มีน้ำเงินกับม่วง มีหกคันครับวิ่ง วิ่งโดยกันหกคันเลย เอาเต็มเรียบร้อย อากาศเริ่มร้อนแล้ว เมื่อเช้าดูอากาศดีมากเลย โอ้ ดินแข็งครับ เป็นก้อนเลยอะ อ๋อ เดิมๆครับเดิมๆ โอ้ ยืนแดงสามคันเลย เอาแดงกับแดงแข่งกันเลยครับ ครับไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ